เมื่อเบรกที่แล้วโตบอกเราชอบออกกำลังนะครับฟุตบอลอย่างนี้เตะกันบ่อยๆมีทีมประจำหรือไหมเพื่อนดาราอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ มี เอาไม่แน่นอนมีแน่นอนครับส่วนใหญ่ที่เตะกันก็จะมี เป็นเพื่อนรู้จักกันนะมีเพื่อนก็มีพี่บอยพีซเมเกอร์มีพี่
ที่เรารู้
อ๋อคุณบอยคุณชาบูคิง
อ๋อพี่บอยเขาเตะบอลเหมือนกัน
ใช่มีใช่แล้วมีพี่เมื่อยสครับ
เมื่อครับ
เมื่อยสครับก็เตะด้วยกันครับเนี่ยพวก
อ๋อเมื่อครับ
ส่วนใหญ่กลุ่มที่รู้จักกันหมดพวกดิวเบเตอร์เวเตอร์แล้วพวกไอ้บุ๊กซิกตี้ไมล์พวกอะไร
เมื่อยเหรอ
เกลียดมัน
แถวๆเนี่ยครับ
อ๋อก็จะเตะบอลด้วยกันคือสมัยก่อนเนี่ย
ดิฉันเป็นเกอิชา
เหรอ
ครับผม
เอาอีชาออกก่อน
พาน้องไบรท์
อ๋อ
ไว้สมาย
ที่อ่านข่าวคุณสรยุทธ์
ครับ ครับผม
ไปเตะบอลเปล่า
เออ
เขาต้องมีพาแฟนไปนั่งรอไงต้อง
นั่งข้างๆไหมนั่งข้างๆไกลๆ
ไม่มีไม่ไบร์ทไม่เคยไปนั่งรอที่สนามบอล
มีพาแฟนไปนั่งรอ
เหรอ
ครับแล้วผมไม่เคยให้ไปด้วยครับ
น่ารัก แล้วเจี๊ยบพิจิตาไปมาไปเฝ้าบอล
นะครับพี่เจี๊ยบก็ไม่เคยไปครับคือสนามบอลมันไม่ได้เป็นที่ให้คน
เออ
ให้ผู้หญิงมานั่งครับ
อ้าวก็ถ้า
เขาอาจจะเบื่อใช่ไหม
ถ้าพี่เป็นไบรท์พี่ก็อยากไปดิ
ไม่ครับพี่
ก็อยากมาดูไงมาดู
ไปนั่งกดโทรศัพท์ยุงก็กัดอยู่ดีวันดีคืนดีบอลลอยมาตุ้มโดนเข้าหน้านี่มันก็ไม่สนุกนะครับ
เออว่ะ
โอ้นี่ไงโดนไปทีนึงเห็นไหมยุบ
ใช่ยุบเลยอ่ะ เล่าลุงเอ
เวลาที่เราเจอกันคือเวลาไหนเขาก็อ่านข่าวเนาะแล้วก็มีนอนกลางวันปะต้องนอนกลางวันมั้ย
ใช่ครับ มีครับ
เพราะเขาอ่านข่าวเช้ามาก
ใช่ครับเขาตื่นตี
เออ
2:30ครับเจอกันก็จะมีมันจะมีเวลาแก๊ปว่างๆระหว่างกลางวันนะครับถ้าวันไหนว่างนะครับ
จ้ะ เขาทานข้าว
มันก็ไม่ได้เยอะมากมันก็แบบมันไปก็รีบกลับเพราะเขาดูข่าวเย็นแต่ถ้าเกิดวันไหนผมมีงานบ่ายก็ไม่ได้เจอ
โอ้โห เป็นคู่รักที่พยายามมากเพราะเขาจะต้องมีการแมทช์เอาตารางมาวางกลางกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เฮ้ยดีอ่ะ
เห็นไหมดูดิ
ก็ต้องคุยกันบ้าง
ไม่งั้นไม่เจอกันพอดีไง
แสดงว่ารักกันเออ
มันก็แต่
อย่างล่าสุดโทษนะครับ น้องไบรท์ไปถ่ายโฆษณาเราก็เลยต้องเอาเวลาตอนนั้นไปเฝ้าเขาด้วยจริงไหมฮะ
เออ
ไม่ครับคือถ้าเกิดเรา ถ้าว่างครับถ้ามันเราว่างมันก็ไปมันก็แบบบางทีเราก็
ก็ได้ไปพอดี
ขับรถให้บ้างถ้าเราว่างนะครับมันเป็น
ถ้า
เออดี
งานคือ
ไปได้แล้ว
จังเลยอ่ะ
เขาไปงานเราก็ขับมันก็เป็นเรื่องปกติ
ก็ไป
เป็นการดูแลกันเนาะ
ของกัน ถ้าเราว่างเราก็ไปแต่มันไม่ได้แปลว่าเอ้ยทุกครั้งเราต้องคอยไปทุกครั้งเพราะว่า
take care กันไป เราไม่ได้ติดกันแจขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ว่าคุณก็ต้องทุกคนมีงานความรับผิดชอบของตัวเองครับ
เราอ้อนใครที่อ้อนมากกว่ากันค่ะเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวอัง
โอ้ก็ อ่า
ใครใคร
อ่า
คู่นี้เขาน่ารัก
อ๋อผม
ไม่แนวนี้หรอกเนอะ
เป็นคนไม่ค่อยอ้อนอยู่แล้วครับ
เหรอ
เอ้ย
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะเธอ
โตนะแต่โตดูอ้อนอ้อนนะ
เออ
อ๋อ ไม่อ้อนเท่าไหร่ครับ
แม่
ทำไมเขาไม่
ตอบสั้น
request เหรอไม่ขอบอกเฮ้ยโต
ไอ้พวกคนที่ไอ้พวกคนบอกว่าไม่อ้อนเนี่ยตัวดีเลย
ๆนะ
เดียวเออ
แต่งเพลงโรแมนติกขนาดนี้ต้องมีบ้างแหละ
ครับ ครับ
มีแบบทำอะไรหวานๆให้เขาไหม
มีเพลงพิเศษหรืออะไรให้เขาไหม
เออ
มันก็มีบ้างครับผมว่าคนเราเหมือนกับพอเราเจอใครคบใครอยู่กับใครเนี่ยมันก็เขาก็จะมีอิทธิพลต่อเราเยอะมาก
อืม
ต่อวิธีคิดของเราต่อพอเราทำงานสิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายมาเป็นเรื่องเอฟเฟกต์เรื่องวิธีคิดของเราเรื่องแบบเพลงที่เราแต่งวิธีเราเล่นวิธีเราเข้าใจชีวิตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม เออที่เขาเอฟเฟกต์วิธีคิดของโตคือวิธีคิดอะไรแบบไหนอย่างเช่น
ผมว่าผมสบายขึ้นเพราะว่าเขา
เขาเบาๆเนาะ
เพราะว่าตัวเขามากกว่าเพราะว่าเขาคือทำเราพอเราทำงานเครียดกันมากพอเราใช้ชีวิตปกติเราค่อนข้างเป็นคนสบายและเป็นคนติดดินมากคือแบบ
อืม
ผมกับเขาเองเนี่ยคือเราไปกินกันได้ตั้งแบบแม้แต่แบบ เราไปกินกันก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นเพลิงๆเราไปกินส้มตำเราไปกินดินเนอร์ดีๆก็มีคือเรามันไม่ได้
เออทุกอย่าง
ว่า
มันใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาครับ
มันเบาสบายนะคู่นี้เนาะ
คือใช้ชีวิต สบายๆแล้วก็
ดูเป็นผู้ใหญ่มากกับคุณเนี่ย
คู่นี้ไม่น่าจะโกรธกันอะเจอหน้ากันก็ได้งี้กัน
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตลอดไม่โกรธกันแน่
ก็มันก็มีบ้างครับมัน
มีบ้างเบา
ก็มีบ้างแต่เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้อยากเหมือนกับเราไม่ได้เป็นคู่รักดาราแบบเรามีข่าวบ่อยๆเราอยากจะใช้ชีวิตพอวันธรรมดาอยาก
ปกติคู่รักปกติ
อยู่เงียบๆอะอยากอยู่เงียบๆครับเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบ
เออ ไม่ต้องสร้างข่าวนู่นนี่ตลอดเวลา
โซเชียลเยอะใช่เราอยู่อยากอยู่เงียบๆให้คนรู้จักเราเพราะความสามารถเพราะว่าผลงานเราดีกว่าครับ
แล้วมี plan ไหมครับในอนาคตว่าวางไว้ยังไงครับ
คุยกันยังคุยกันยัง
อ๋อ แบบพอเราโตแล้วมันก็มีคุยกันบ้างครับแต่ช่วงนี้อยากทำงานกันก่อนเพราะว่ามันอยู่ในจุดพีคของการทำงานทั้งคู่เลยครับอยากให้เวลาตรงนี้ก่อน
อืม ด้วยอายุด้วย
เต็มที่ไปก่อนเนาะ
ใช่ก่อนครับ
กี่ปีแล้วนะที่คบกัน
สี่แล้วครับ
แหมน้องไบร์ททำงานขนาดนี้เขาไม่มีเวลาแวะมาแต่งงานหรอก
ใช่
อ้าว
เอ้า
ไม่แต่งงาน
เลิกเช้าอ่ะเลิกเช้าก็ไม่ได้แล้วพอจะเลิกบ่ายง่วง
เดี๋ยว ลางานก็ได้มั้ง
เลิกบ่ายง่วง
พักสักวันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
หรอโบเก็บเลยพี่
เสาร์อาทิตย์เขาไม่ทำ อย่างนี้แทนเขาอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องงานบ้างดีกว่า
จ้ะ
เขาออกซิงเกิลใหม่แล้วนะแล้วเขาเปลี่ยนลุคใหม่ด้วย
เหรอ
ครับ